สวัสดี ผมฮามาดะยูอิจิ เป็นที่รู้จักในฐานะนักเรียนธรรมดาจากโรงเรียนแห่งหนึ่งในโยโกฮาม่าทว่าที่ทุกคนไม่รู้ก็คือ ผมมีพลังพิเศษอยู่ข้างในตัว ตั้งแต่ที่ผมยังเป็นเด็ก ผมมักมีงานอดิเรกในการย้ายตัวเองเข้าไปอยู่ในโลกที่แสนมหัศจรรย์ ที่ที่ผมจะเป็นใครก็ได้ที่อยากจะเป็น ฮีโร่ในเรื่องราวของตัวเอง เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับผมบ่อยมากเมื่อสมัยที่ยังเป็นเด็ก ทว่าก็ยังไม่บ่อยเท่าตอนที่พ่อแม่ทะเลาะกัน เขาต้องมีวินัยมากกว่านี้สิ อาจารย์ในชั้นเรียนบอกว่าเขาเข้ากับเพื่อนไม่ได้เลย
ลูกแค่มีจินตนาการสูง เด็กไม่ได้มีแต่เรื่องเรียนนะ เขาไม่ได้ทำอะไรไม่ดีนี่
เราไม่ได้เลี้ยงเขาให้ขี้เกียจและไร้การศึกษานะ เลิกสปอยเขาได้แล้ว สุดท้ายพ่อก็ออกจากบ้านไปด้วยความโกรธ ผมมักรู้สึกว่านี่เป็นความผิดผม แต่อย่างน้อยผมก็มีอีกโลกหนึ่งให้หลบหนีไป และพอกลับมา ผมก็จะเล่าให้เพื่อนๆฟังเรื่องการผจญภัยต่างๆ ฉันเผาหมาป่าปีศาจในหิมะทีละตัวจนไม่เหลือเลย และส่งพวกมันไปมิติน้ำแข็ง ก่อนที่สุดท้ายจะ
สุดท้ายอะไร ตระหนักได้ว่าตัวเองเป็นคนบ้าที่อยู่ในโลกแห่งจินตนาการอย่างนั้นน่ะเหรอ
พวกเขาต่างหัวเราะคิกคัก ล้อเลียนในสิ่งที่ผมพูด แต่ก็ยังมีคนที่ชอบเรื่องราวของผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนสมัยเด็กของผม จินชา เธอจดจ่อกับทุกคำที่ผมพูดออกมา แม้ว่าจะมีเธอคอยช่วยเหลือ แต่พวกอันธพาลก็ไม่เลิกราง่ายๆ
ยูอิจิคุงเอ๋ยเลิกเป็นเด็กเบียวสักที
พรรคพวกที่เหลือของเขาก็หัวเราะตามมา ทุกคนต่างจ้องมาที่เรา
ได้เวลาโตและเลิกเสแสร้งแล้ว ไอ้เนิร์ด
นั่นทำให้ผมอายและรู้สึกแย่สุดๆเลย
เล่าเรื่องต่อสิ จะได้รู้สึกดี
ฉันไม่มีอารมณ์ ไม่รู้สิ คงถึงเวลาต้องโตแล้วละมั้งนะ ผมเห็นสีหน้าผิดหวังของจินชา แต่ผมก็ไม่สามารถทนรับการบูลลี่นี้ได้ บางครั้งผมก็ซ่อนความสามารถและพลังนี้เอาไว้เงียบๆ เพราะผมกลัวว่าเพื่อนๆจะมองผมว่าเป็นไอ้บ้าที่มัวแต่เล่าเรื่องไร้สาระ ทุกอย่างพังทลายลงเมื่อพ่อทิ้งพวกเราไป และแม่ก็ล้มป่วย ไม่กี่เดือนต่อมาแม่ก็อาการโคม่า พลังที่ผมเคยใช้ในการหนีความเป็นจริง ค่อยๆเลือนหายไปพร้อมกับความทรงจำในวัยเด็ก พ่อกลับมาหาผมแต่ไม่ใช่เพราะว่ารักเลย เขาก็แค่สมเพชผมก็เท่านั้นเอง เราจ่ายเงินจำนองบ้านต่อไปไม่ไหว เพราะงั้นพ่อก็เลยขายบ้าน ทำให้เราต้องย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์รูหนูของเขาแทน ผมแทบช็อกในตอนที่เห็นสภาพข้างในนั่น พ่อที่มักบังคับให้ผมตั้งใจเรียนเพื่อประสบความสำเร็จโดยการแลกเกรด ในตอนนี้เขากลับอยู่อย่างซอมซ่อ จานกองเต็มอ่างไม่เคยล้าง เสื้อผ้าสกปรกเกลื่อนพื้น อีกทั้งในตู้เย็นยังไม่มีอะไรเลย นอกจากพวกอาหารขยะ หลายปีผ่านไปจนเมื่อผมอยู่มัธยมปลาย ผมก็ได้เข้าทำงานที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง ที่มีผู้จัดการจอมขี้ยั่วคอยต่อว่าไม่เว้นวัน
ขนมแท่งไม่เป็นระเบียบเลย พื้นตรงทางเดินสามก็ฝุ่นเครอะ
จินชารู้ว่าผมรู้สึกไม่ดีหลังเลิกงาน เธอเลยให้ผมดูบางอย่างเผื่อว่าผมจะอาการดีขึ้น
รู้จัก Honkai: Star Rail ไหม เกมกลยุทธ์ turn-based แบบ single player นายสามารถขึ้น Astral Express ไปยังดาวต่างๆ เพื่อผนึกเหล่า Stellaron ผู้ชั่วร้ายที่คุกคามกาแล็กซี่ได้
Gameplay ที่จินชาเอาให้ผมดูทำให้ผมหวนนึกถึงโลกแฟนตาซีที่ผมเคยผจญภัยมาก่อน
ฉันเห็นว่าช่วงนี้นายซึมๆ ถ้ารู้สึกเศร้า ทำไมไม่ลองเข้าเกมนี้แล้วย้ายไปอยู่ในโลกที่ไม่รู้จักดูล่ะ
ไม่มีอะไรให้ทำในเวลาว่างพอดีเลย เพราะงั้นน่าสนใจมาก ให้ตายสินี่มันโคตรสนุกเลย ในวันหนึ่งที่ร้านสะดวกซื้อ ผมกลัวที่จะเผชิญหน้ากับพวกจิ๊กโก๋ในโรงเรียนระหว่างที่พวกเขาซื้อของ พอผู้จัดการรู้ว่าพวกเขาขโมย เขาก็ไล่ให้ผมไปตามและหยุดพวกนั้นเอาไว้ ขณะที่ผมกำลังจะ up level ผู้บุกเบิกในเกม Honkai Star Rail อยู่พอดี ผมรีบเก็บมือถือก่อนจะเปิดประตูและวิ่งตามพวกเขาออกไปยังตรอกแคบๆแห่งหนึ่ง เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ พวกเขาหยุดวิ่งและหันกลับมา
เดี๋ยวฉันจำเสียงนั้นได้ ไอออนที่ไม่รู้จักโตนี่
ถ้าแกไม่อยากมีปัญหาก็รีบส่งของที่ขโมยคืนมาซะ
ฮะว่าสั้น
ยังไม่ทันได้ขยับตัว พวกนั้นก็ผลักผมล้มลงกับพื้นไป ก่อนจะเริ่มพากันหัวเราะผม ทันใดนั้นจินชาก็เข้ามา
เลิกทำร้ายเขาซะ ฉันถ่ายไว้หมดแล้ว และจะโพสต์ลงโซเชียลแน่ถ้านายไม่หยุด
พวกนั้นเลิกสนใจผม ผมกลัวว่าเจ้าพวกนี้จะหันไปแกล้งจินชาแทน แต่แล้วเจ้าพวกนั้นก็ต้องถอยไปในตอนที่รู้ว่าสายตรวจมาถึง
มันไม่จบแค่นี้หรอกเว้ย
ผมทรุดตัวลงพื้นอย่างไม่สบอารมณ์เท่าไหร่
ยูอิจิ เป็นอะไรไหม
จินชาจะช่วยให้ผมลุกขึ้น แต่ว่าผมกลับปัดมือเธอออกไป ถ้าไม่เลิกตามฉันอีก เธอได้มีปัญหากับฉันแน่
ฉฉันขอโทษ ฉันแค่อยากจะช่วยนาย
ฉันไม่ต้องการให้เธอช่วย ผมรีบลุกขึ้นก่อนจะวิ่งหนีไป ผมโทษตัวเองที่อ่อนแอ และทำให้เธอต้องตกอยู่ในอันตราย ผมนั่งรถไฟและมองออกไปนอกหน้าต่าง ขณะที่กำลังใช้ความคิด ผมก็เปิดเกม Honkai Star Rail ขึ้นมาอีกครั้ง ก่อนจะเห็นว่ามีตั๋วทองใบหนึ่งเหลืออยู่ในบัญชี ผมกดไปงั้นๆ โดยไม่ได้หวังด้วยซ้ำว่าจะได้ตัวละครห้าดาว เพราะในตอนนั้น ผมกำลังปรารถนาบางสิ่งที่มันมากกว่า ทันใดนั้นเอง รถไฟก็เริ่มสั่นสะเทือน แสงสีทองสว่างจ้าปรากฏขึ้นมา กลืนกินรถไฟเข้าไปทั้งคัน ก่อนที่ผมจะหมดสติไป
สถานีอวกาศไม่ได้ระบุพิกัดเข้ามานี่
คิดเล็กคิดน้อยอยู่ได้ คนเป็นๆอยู่ตรงหน้าเรานะ คิดว่าเป็นของปลอมหรือไง
ชีพจรเขาอ่อนมาก มาร์ชเตรียมทำ ซี พี อาร์ เร็ว
ฮะ <laughs> คือฉันไม่เคยทำมาก่อน ตันเหิงนายทำเลย เดี๋ยว อย่าเพิ่ง เขาฟื้นแล้ว นายโอเคนะ ได้ยินฉันไหม จำชื่อตัวเองได้หรือเปล่า
ผมแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาในตอนที่ทุกอย่างเริ่มชัดเจนขึ้นมา หมอนี่คือต้านเหิง ผู้ดูแล Astral Express ในเกม Honkai Star Rail ไม่ใช่หรือยังไงกันน่ะ ส่วนผู้หญิงที่อยู่ข้างเขาก็คือมาเซเว่นสาวน้อยขี้ลืมแต่กระตือรือร้นที่ลูกเรือ Astral Express ช่วยเอาไว้ ฉันเอ่อ นี่ใช่งานคอสเพลย์หรือว่าแกล้งอะไรกันเล่นหรือเปล่าเนี่ยฮะ เดี๋ยวสถานีอะไรเนี่ย ฉันอยู่ไหนอะ
พูดอะไรของนาย เราอยู่สถานีอวกาศเฮอร์ตาไม่มีเวลามามัวคุยกันแล้วนะ ตอนนี้กองทัพแอนตี้แมทเทอร์กำลังปิดล้อมสถานี เราต้องไปแล้ว
ทุกสิ่งที่ผมเห็นรอบๆนี่ไม่น่าเชื่อเลยสักอย่างหนึ่ง ผมหยิบมือถือขึ้นมาและเห็นเงาสะท้อนในจอแต่ว่าผมกลับดูไม่เหมือนตัวเอง พูดให้ถูกคือผมกลายเป็นเคลัสผู้บุกเบิกไปซะแล้ว ในตอนนี้ผมได้รู้แล้วว่าตัวเองย้ายเข้ามาอยู่ในอีกจักรวาลหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่ที่ไหนเลยแต่เป็น Honkai: Star Rail ผมกำลังอึ้งกิมกี่อยู่แต่มาร์ชก็เข้ามาถามว่า
อ่าแล้วนายชื่ออะไรเหรอ
ค คือฉันนะในตอนนั้นแทนที่จะรู้สึกกังวล ผมกลับตื่นเต้นมากกว่า เหตุการณ์ต่างๆในชีวิตมันช่างยากเย็นจริงๆ ในตอนนี้ผมได้มีโอกาสที่จะหลบหนีจากเรื่องพวกนั้นสักที ใช่แล้ว ชื่อของฉันคือเคลัส จินชากำลังกังวลเรื่องที่ผมหายตัวไปซะดื้อๆ เธอไปหาผมที่บ้านแต่พ่อก็ตอบว่า
ยูอิจิอยู่ไหมคะ หนูไม่เจอเขามาหลายวันแล้ว หนูไปขอความช่วยเหลือจากสายตรวจ พวกเขาแจ้งว่าเจอมือถือของยูอิจิอยู่ในรถไฟ
อะไรนะ นึกว่าเขาอยู่กับเธอซะอีก เขาไม่เคยรับสายเวลาฉันโทรไป ขอดูหน่อยได้ไหม จินชายื่นมือถือผมให้พ่อ เขาเริ่มเลื่อนดู
ทำอะไรเหรอคะ
ฉันกำลังเช็คข้อความของเขาเพื่อว่าจะเจอเบาะแสอะไรบ้าง จินชาดูกังวล เพราะเธอรู้ว่าข้อความพวกนั้นมีอะไรบ้าง พ่อผมดูเสียใจมาก คืนนี้ฉันไม่กลับบ้าน บ้านพ่อน่าขยะแขยง เขาเอาแต่นอนบนโซฟา แถมอพาร์ตเมนต์เขาก็เหมือนกองขยะ แถมเขาไม่ได้อาบน้ำมาหลายวัน เขายื่นคืนให้จินชาอย่างเศร้าๆ อยู่กับฉันเขาดูทรมานมาก เขาคงหนีไปแล้วล่ะ
เขาไม่มีทางอยากให้คุณเป็นห่วงแน่ค่ะ
จินชาคืนมือถือผมให้พ่อ แต่เขาก็ปฏิเสธ เก็บไว้ ฉันไม่ต้องการลูกไร้ค่า จินชาได้เอามือถือของผมกลับบ้าน เธอมองดูแอปที่ผมเปิดล่าสุดก่อนที่จะหายตัวไป เธอพบว่ามันคือเกม Honkai: Star Rail ผมร่วมมือกับมาร์ชและต้านเหิง จนเราสามารถปราบเรนเจอร์แห่งความว่างเปล่าของกองทัพแอนตี้แมทเทอร์ได้สำเร็จ แต่พวกมันก็ยังคงเข้ามาอย่างไม่มีทีท่าว่าจะหมด ทันใดนั้นฮิเมโกะก็ปรากฏตัวและช่วยพวกเราไว้ พอเราไปต่อได้สักพัก เราก็มาหยุดอยู่ที่ supply zone ที่ที่ซึ่งดูมเดบิสกำลังรอเราอยู่ ผมใช้ประสบการณ์และชั่วโมงการเล่นที่มี ในการประเคน skill ที่มีทั้งหมดใส่มัน ต้านเหิงและฮิเมโกะได้ใช้ท่าไม้ตายขั้นสุดยอด Ethereal Dream และ Heavenly Flare ในการทำลายแกนกลางของ Anti-Matter และมือของมัน ซึ่งนั่นมันก็เปิดโอกาสให้ผมได้ทำการโจมตี โดยการหวดเข้าไปที่จุดอ่อนของมันโดยตรง ต่อมาเราก็ขึ้น Astral Express ไปลงที่ Jarilo หก เพื่อเผชิญหน้ากับโคโคเลีย โชคร้ายที่ผมโดนโคโคเลียแช่แข็งระหว่างที่ต่อสู้อยู่ทว่ายังดีที่นาตาชาช่วยผมไว้ได้ และล้างสถานะให้ด้วยการช่วยเหลือของเซอร์วอลและฮุกทำให้เราสามารถเอาชนะโคโคเลีย และปลดปล่อยเบโลบอกจากการแช่แข็งตลอดกาลได้ มาต่อกันที่สถานีต่อไปเซียนโจหลัวฝู ในตอนที่พวกเรามาถึงเซียนโจก็กำลังเผชิญหน้ากับการรุกรานของลอร์ดเรเวนเจอร์แฟนทิเลียอยู่ผู้ซึ่งต้องการที่จะทำลายล้างเซียนโจทุกอย่างเริ่มแย่ในตอนที่แฟนทิเลียใช้พลังสร้างหายนะระหว่างการต่อสู้ทำให้นักรบที่แกร่งที่สุดของเราเพลี่ยงพล้ำทว่าโชคยังดีที่ไปลู่ผู้พิทักษ์จากเซียนโจใช้พรสวรรค์พิเศษของเธอกอดูออฟอิลิกเซอร์ในการชุบชีวิตสหายของเราขึ้นมาเมื่อทีมกลับมาพร้อมหน้าแล้วตานเหิงก็ได้ใช้พลังในฐานะเจ้ายนจันทราควบคุมมังกรและสู้เคียงบ่าเคียงไหลไปพร้อมกับจิงหยวนและฮันยาซึ่งต่างมีพลังในการ support ด้วยความร่วมมือจากทุกคนทำให้เราสามารถพลิกสถานการณ์ที่วิกฤตกลายเป็นชัยชนะได้ในที่สุด มันเป็นความรู้สึกที่น่าเหลือเชื่อที่ผมได้กลายเป็นฮีโร่ในเรื่องราวของตัวเองซึ่งนั่นก็ทำให้ผมเริ่มเสียตัวตนในโลกแห่งความเป็นจริงไปหลังจากเอาชนะแฟนทีเลียได้พวกเรา Astral Express ก็มาพักผ่อนกันที่ห้องโดยสาร ผมได้ผล็อยหลับไปแล้วฝันว่าตัวเองตื่นขึ้นมาในห้องมืดๆพอมองไปรอบๆผมก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนอนฟุบโต๊ะอยู่โดยที่เปิดเกมในโทรศัพท์ค้างไว้ เธอดูหน้าตาคุ้นๆจังเลย และแล้วเธอก็เรียกชื่อผม
ยูอิจิ
เสียงเธอดังก้องในหัวผมเมื่อเธอพูดว่ายูอิจิทำให้ผมสามารถนึกเรื่องทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นได้ ผมก็คือยูอิจินักเรียนม.ปลายธรรมดาในโยโกฮาม่า นี่เธอรอผมมาโดยตลอดเลยงั้นเหรอ ผมกุมมือจินชาก่อนที่เธอจะรู้สึกตัวและตื่นขึ้นจากภวังค์
ยูอิจิ
เธอมองดูรอบๆแต่ไม่เห็นใคร วันต่อมาผมได้เรียกรวมทีมเพื่อเปิดเผยความจริงทุกคน ที่จริงแล้วฉันไม่ใช่คนที่พวกนายรู้จักฉันไม่ได้มาจากโลกนี้และฉันก็ไม่เชื่อด้วยว่าทุกสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้เป็นความจริงชื่อของฉันคือยูอิจิคนธรรมดาทั่วไปที่ชีวิตเฮงซวย ฉันแค่โชคดีที่สามารถท่องไปโลกไหนก็ได้ตามที่ตัวเองต้องการและฉันแค่แกล้งที่จะเป็นส่วนหนึ่งกับพวกนายแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าฉัน
นายก็คือนาย ไม่ว่าจะยูอิจิหรือเคลัส แต่การประจนภัย และความกล้าหาญของนาย จะจริงแท้เสมอ นายแค่ต้องค้นหามันด้วยตัวเอง
นี่นายหมายความว่ายังไง
ฟังนะยูอิจิ ชีวิตไม่ใช่ปัญหาที่ต้องแก้ไข แต่เป็นสิ่งที่ต้องเผชิญในสักวัน เมื่อเวลามาถึง นายจะเข้าใจเอง ถ้าว่าตอนนี้ นายต้องหาทางกลับไปยังโลกของนาย
ฉันควรกลับไปจริงเหรอ
นายเรียกเรามานี่เพราะอยากกลับไปไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าต้องทำอะไร ผมต้องกลับไปเผชิญหน้าอย่างที่ที่ผมจากมา ทุกๆคน ก่อนที่จะไป ฉันอยากผจญภัยด้วยกันกับพวกนายเป็นครั้งสุดท้ายเราพร้อมอยู่แล้วเหรอ
นายนำไปก่อนเลยพวก
เอาล่ะยูอิจิ ไปกัน
มุ่งหน้าสู่เพนาโคนี
ตัดภาพกลับมาที่บ้าน จินชากำลังเข้าสู่เพนาโคนีดินแดนแห่งการเฉลิมฉลอง โดยที่เธอไม่รู้ว่าผมก็เป็นส่วนหนึ่งของเกม และผมก็จะตีเนียนไปอีกสักพักหนึ่ง พวกเราเดินทางเข้ามาสู่แดนฝัน และได้รับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะซ่อมนาฬิกา เล่นพินบอลหรรษา และสวมบทบาทเป็นฮานุทว่าทันใดนั้นเอง พวกเราก็ได้พบเข้ากับแซม หนึ่งในสมาชิกนักล่าสเตลลารอน แซมทำให้พวกเราตกที่นั่งลำบากด้วย skill ของเขา ดี เอช จี ดี อาร์ Supernova Overload เวลรีบใช้หลุมดำสังเคราะห์หรือ Synthetic Black Hole ในทันที เพื่อหยุดการเคลื่อนไหวของแซม ขณะที่ฮิเมโกะและต้านเหิง ทุ่มพลังทั้งหมดที่มีเพื่อเปิดช่องว่างให้ผมโจมตีเข้าไป เยอะ กฎเกณฑ์เอ๋ย จงมลายสิ้น ผมใช้ท่าไม้ตายที่แข็งแกร่งที่สุดของตัวเอง Stardust Edge ฉันจะช่วยสงเคราะห์ให้เอง หลังจากต่อสู้กับแซม จินชาก็ได้รับข้อความจากตัวละคร เธอตกใจมากที่เกมมีปฏิสัมพันธ์กับเธอได้ขนาดนี้ พวกเขาบอกเธอเรื่องการผจญภัยของผม เธอแทบไม่อยากเชื่อเมื่อได้เห็นข้อความสุดท้าย
ยูอิจิกำลังรอเธอที่สถานี
จินชารู้สึกงงในทีแรก แต่แล้วทุกอย่างก็เริ่มกระจ่าง ตั้งแต่เด็กเธอมักสงสัยว่าทำไมผมชอบหายตัวไป และกลับมาพร้อมเรื่องเล่ามากมาย เธอเคยเห็นตอนที่ผมใช้พลังครั้งหนึ่ง แต่ตอนนั้นเธอคิดว่าตัวเองแค่ฝันไป
สถานีรถไฟที่เจอมือถือเขาไง
จินชารีบไปยังที่เกิดเหตุที่ซึ่งผมหายตัวไป ผมรู้ว่าเราต้องมาเจอกันครึ่งทาง ในตอนที่จินชามาถึงรถไฟ เธอก็เริ่มที่จะมองหาผม
ยูอิจิ นายอยู่ที่ไหน ฉันมาแล้ว
รถไฟเงียบเชียบอย่างน่าขนลุก ก่อนที่มันจะสั่นสะเทือน และมีแสงสีทองสว่างจ้าขึ้นมา ทำให้เรามองเห็นกันและกันในสถานการณ์ที่เป็นเหมือนฝัน จินชา เธอมาแล้ว ฉันเห็นเธอแล้ว จินชาเดินเข้ามาก่อนจะตบหน้าผม
ทำไม ทำไมนายถึงทิ้งฉัน
ฉ-ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ทุกอย่างมันหนักเกินไปสำหรับฉันน่ะ
แต่บ้าไอ้ความสุขและความทุกข์มันเป็นของคู่กันในชีวิต นายจะยอมแพ้ทุกครั้งที่เจอเรื่องร้ายๆไม่ได้ มันไม่แฟร์เลยนะ โดยเฉพาะกับฉัน
ผมเห็นจินชาร้องไห้ และผมก็จับมือเธอไว้ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าผมสำคัญกับเธอแค่ไหน เธอพูดถูก ผมทิ้งเธอไปไม่ได้ ผมโน้มตัวลงไปแล้วจูบเธอ แสงสว่างห่อหุ้มเราทั้งสองไว้และดึงเราเข้าหากัน เราวาร์ปกลับไปในรถไฟที่เกิดเรื่อง จินชาตื่นขึ้น ทว่าผมกลับหมดสติ
ยูอิจิ ยูอิจิตื่นสิ ใครก็ได้ช่วยด้วย
ผมอยู่ในอาการโคม่า บางทีผมคงใช้พลังมากไปจนสมองและร่างกายได้รับผลกระทบ ต่อมาที่โรงพยาบาล จินชากำลังจะกลับบ้าน แต่แล้วพ่อของผมก็เข้ามาพร้อมสีหน้าที่กังวล เขาเดินตรงมาที่ผมและเริ่มขอโทษสำหรับทุกเรื่อง พ่ออ่านข้อความของลูกแล้วนะ ตอนแรกพ่อโกรธมาก แต่ตอนนี้พ่อโล่งใจมากที่ลูกกลับมา พ่อขอโทษจริงๆที่ไม่ได้อยู่เคียงข้างลูกเลยในยามที่ลำบาก พ่อทำความสะอาดแถมซื้ออาหารมาให้ลูกเรียบร้อยแล้ว พ่อพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วยกันกับลูกจริงๆ พ่อรักลูก จินชายิ้มก่อนจะปิดประตูให้เรา ผ่านไปหลายเดือน จินชาได้กลับไปเรียน ในวันที่พ่อมาหาผมพร้อมกับเสื้อผ้าใหม่ๆ พอเขาเปิดประตูและเห็นผม พ่อก็ทำของทุกอย่างหล่นลงพื้น ยูอิจิ ผมมองพ่อแล้วส่งยิ้มให้เขา ราวกับว่าทุกอย่างจะต้องไม่เป็นไร ขณะที่จินชากำลังเดินอยู่ เธอก็บังเอิญเจอเข้ากับพวกอันธพาลสามคนที่มาล้อมเธอเอาไว้
เป็นเพื่อนไอ้อ่อนนั่นใช่ไหม บอกแล้วไงว่าเรื่องยังไม่จบ หมอนั่นมันหายไปไหนแล้ว
ฉันไม่กลัวพวกนายหรอก
พวกนั้นผงะกับสายตาอันกล้าหาญของเธอไปชั่วขณะ ก่อนที่หัวโจกของเจ้าพวกนั้นจะง้างมือขึ้นมาเตรียมจะตบหน้าจินชา เธอว่าก็มีคนมารั้งไว้ซะก่อน
อะไรวะเนี่ย
ยูอิจิ
รีบไปซะ ก่อนที่ฉันจะเอาหน้าพวกแกทุกคนไปถูพื้นจนเอี่ยม พวกนั้นยิ้มเจ้าเล่ห์พร้อมที่จะต่อสู้ ซึ่งผมเองก็ตั้งการ์ดพร้อมที่จะสู้เหมือนกัน พอพวกมันเข้าชาร์จ ผมก็ฟาดเข้าไปที่คอของคนที่หนึ่ง แล้วเตะเข้าไปที่หน้าของคนที่สอง ทำให้ในตอนนี้เหลือหัวโจกเพียงคนเดียว เราทั้งคู่ใส่กันแบบตัวต่อตัวทว่าผมก็หลบเขาได้ทุกหมัดและสวนเข้าให้ ผมซัดพวกนั้นลงไปกองกับพื้น โดยที่จินช่ายังไม่ทันกระพริบตาด้วยซ้ำไป
ไปเรียนมาจากโลกไหนเนี่ย
ไม่ใช่โลกนี้ แต่เป็น Honkai: Star Rail แชมป์มวยชื่อดังแห่งโลกใต้ดินเบลโลบอกลูก้า เป็นคนสอนฉันเองเลยนะ เพราะงั้นฉันถึงจำได้ดี
ฉันมีคำถามอีกเยอะเลย
ฉันจะตอบให้ทั้งหมดเลย แต่ว่าก่อนอื่น ผมโน้มตัวลงไปแล้วจูบจินชา ในที่สุดผมก็ได้คำตอบว่าผมไม่ได้อยากไปอยู่ที่ไหนเลยนอกจากที่ที่มีเธอ
ห้ามหายไปไหนอีกแล้วนะ
จะให้ไปไหนล่ะ ก็ในเมื่อสิ่งที่ฉันต้องการอยู่ตรงหน้านี้